สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับโรงงานวิไลการช่างครับพาพี่น้อง มาเบิงนะครับ อ่าโรงสีกำนันเกิดนะครับ ซึ่งมื้อนี้ทีมงานวิไลการช่างมาต่อเติมนะครับ ตะแกรงกลมนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับลุงกำนันครับอัน
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
มื้อนี้ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดหยังแหน่เนาะครับมื้อนี้เนาะ
โอ้มื้อนี้ไอ้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดใส่ตะแกรงกลม
ตะแกรงกลม
คัดเม็ดหญ้า
คัดเบ็ดหญ้าเนาะครับ
ออกจากข้าวสารแล้วก็คัดเข้าที่หนึ่งที่สอง
คัดเกรดเขาคัดเกรดเขานำนะ
คัดเกรดเขา อ่าคัดเกรดเขาที่หนึ่งที่สอง
ใช่ครับทั้งนี้อันพาพี่น้องเขาเบิ่งแหน่
คัดเฮ็ดใส่เครื่องคัดพันธุ์ข้าวปลูกน้ำสองสามอย่าง
ตัวตัวใหญ่ๆนี่
ตัวใหญ่นี่
แม่นหยังครับนี่
คัดเม็ดหญ้า
ตัว คัดคัดมันคัดเม็ดหญ้าคัดพันเข่าพร้อมเรียบร้อยนะของลุงกำนันเกิดขึ้น
เราคัดพันธุ์เขาพร้อม นะ
ครับเขาใส่ตะแกรงเบอร์ใดครับตัวนี้
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
ก็
ก็คือตัวนี้มาคัดเม็ดหญ้าแล้วก็เขาจะมีตู้ตัวนี้ตู้อีหยังครับ
ตู้ทำความสะอาดนะครับตู้ทำความสะอาดเนาะลุงกำนันเนาะตู้ทำความสะอาด
ว่าแม่น โอ้ดูดฝุ่นดูดหยัง
เออดูดดูดในหญ้านะสิ่งเจือปนในหญ้าคือเฮาทำความสะอาดแบบดีที่สุดเลยนะครับให้พี่น้องกินข้าวแบบดีๆแซ่บๆนะครับ
ดูดได้หญ้า
บอกเนี่ยมาบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าสีได้
เออ
<laughs>
เห็นหญ้าต่อเห็นหน้าต่อไปบ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าดอกมาลงสีกันมันเกินนี่คัดออกได้หมด
เอาหญ้าออกให้หมดเพิ่นว่า
อ่าเอาหญ้าออกได้ให้ได้หมด
หญ้าหญ้าของลุงกำนันนี่บ่ต้องย่านมาเลยมามามาสีอยู่นี่มาสีอยู่นี่สบายมากนะ
บ่ต้องย่าน อ่า
บ่ต้องเสียเงินเสียค่าหญ้า
นี่ครับเบิ่งตัวนี้ครับแล้วตัวตัวน้อยนะครับตัวน้อยๆนี่ตัวนี่เพิ่น
ตัวน้อยนี่เป็นตัวคัดเกรดเขาครับเบอร์หาเลยตัวน้อยคัดเกรดเขาจะกินเขางามคือคัด
คัดเกรดเขา รุ่น
คัดเขา
คัดเขางามนะครับ
คัดเปอร์เซ็นต์เขาเอาที่หนึ่งที่สอง
คัดเปอร์เซ็นต์เขา
อยู่โรงสีเฮานี่ตั้งตั้งอยู่ไสครับผมนี่โรงสีเฮานี่
โรงสีตั้งอยู่บ้านหนองบัวงามหมู่สองตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์กับจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรล่ะครับ
ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง
คุณทั้งทั้ง
ห้าเก้าแปด
เขานำได้ครับ
ครับเฮาสินค้าเฮามีหยังขายเนี่ยครับอยู่นี่ครับผม
สินค้าก็มี
พาพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ครับเบิ่งทั้งผลลงกันนั่น
อ่า มีข้าวป้าย
เขาป้ายก็มี
นี่เรื่องนี้ตั้งขาย
นี่ครับพี่น้องครับมาหมองนี้ครบสุยางสุแนวครับมีสุแนว
มีข้าวป้าย มีข้าวเปลือกให้ไก่ชนไก่ตี้ มีข้าวเหนียว
นี่ห้ำห้ำห้ำนั่น
มีข้าวสารมะลิ
มีรำรวมมีรำหยาบ
แล้วก็มีลำผสม ลำผสมเนี่ยอันนี้ถุงละร้อยกับลำลำหยาบถุงใหญ่
นี่บ่ครับสอบนี่บ่สอบละร้อยบ่ครับ
นะครับนี่นะครับสอบละร้อยแพ็คเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ถุงละร้อยอันนี้ห้ำผสมอันนี้ลำหยาบถุงใหญ่ถุงน้ำตาล
อืม คือว่าเขามาบองเดียวนี่จบเนาะครับเนาะ
มามองเดียวจบมี
เขาเปลือกก็มีห้ำก็มีเขาหอมมะลิเขาเม็ดน้อยก็มีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับข้าวสารเม็ดน้อยก็มี นี่
อาจารย์ได้กระฝากพี่น้องไว้นำนะครับนี่ครับโรงสีลุงกำนันเกิดนะครับ บ้านหยังก็ครับ
หนองบัวงามหมู่สองตำบลโนน
อำเภอโนนนาไร่เนาะครับเนาะ
อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์
ครับผมครับโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 